สวัสดีครับ อยู่กับส้นโจ้จับปากเรื่องกันนะครับไปนะครับผม เอฟ ซี มาว่ากัน
เออโจ้กกอกอะไร
โจ้จับ โจ้จับปากนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ซูมกันนะครับกล้อง ซูมไม่
โจ้ลืมช่องตัวเองบอก
ถ่ายบอก ลงให้แม่แล้วบ่เปิด
นะครับผมส่งโจ้จับปันนะครับ ตอนนี้ ถือผลไม้ไปแล้วครับผม นี้ ถือผลไม้ถืออะไรพวกนี้นะครับผมตอนนี้นะ อยู่กับช่องโจ้จำปาดงกันนะครับสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านคนครับ กดกากันนะครับผม
ได้บ่
มาเมื่อนั้นจุดธูปบ่ใหม่เพิ่นว่าถ้าจุดธูปบ่ใหม่สิได้กลับมาอีก
โอ้จุดธูปมาใหม่ให้กลับมาอีก
เพื่อคำโบราณ
ไม่เป็นไรครับกลับมาบ่อยๆก็ได้
พี่ทุบเก้าดอก
ค่ะ
ไปพูดดอก
มาบ่อยอยู่แล้วถ้ามีโชค
เขาไปใต้พุ่นดอก
บ่มีก็มา
เออขอโชคโดยเฉพาะเลยใช่ไหม
ค่ะ
ปลาจับหนู
วันนั้นมาเที่ยวหนึ่งแล้ว
แสดงว่าได้โชค
อืม
ค่ะ
อ่า
โอ้ได้โชคนะครับรอบก่อน
ได้สามตัวตรง
โอ้โห
วันนี้ก็เลย
สามตัวตรงเลยนะคะ
กลับมาอีกโอ้สามตัว
วันนั้นน่ะ
จนพ้นลูก
ตรงเลย
จ้า
ไปเสือก็ต้องเสือเนาะ
มาขอแล้วเนาะ
เอาเสื้อก็ต้องเสื้อล่ะ
บ่เคยเห็นก็มาเบิ่งแหละมาน้ำลูกน้ำหลาน
ยายยายเพิ่งมาครั้งแรกใช่ไหม
ยายเพิ่งมาครั้งแรกยายยังมา
ยายเห็นเขาได้สามตัวตรงยายก็มาบ้างใช่ไหม
ยายมาเพิ่งมาครั้งแรก
ท่านได้สามตัวตรงโอ้ยยายแห่งมัน ยังอยากมาซอยแหละ
ที่บ้านก็อยู่ใกล้ๆกันนี่ละ
บ้านใกล้ๆกันหละ
อ๋อ
มันเอียงนะครับ
นวดจะปลาหอมค่ะ
วันโน้นจะป่าหอมจ้า
ปลาหอม
เลยบางเยี่ยมไปนิดนึง
เลยบ้านบะไป
เลยบางเยี่ยมไป
เลยบ้าน
อ๋อ
ค่ะ
เยี่ยมไปแล้วก็บ้านบะแล้วก็บ้านโน้นจะป่าหอม
ครับผม
ที่จริงผมก็ไม่รู้หรอกเพื่อนบอกผมแล้ว
เอาบอก
เพิ่งรู้เมื่อกี้เหมือนกันใช่ไหม
จ้ะ เมื่อนั้นมาอันว่าลุงพลไปขึ้นศาลนั่นละ
อ๋อ
จ้า มาก่อนก่อนหวยจะออก
โอ้ มาวันใกล้ๆหวยออกเลยเนาะ
จ้า
ยายบ่เคยเห็นยายอยากมาเบิ่ง ขอโชคขอลาภน้ำเพิ่น
สวยมากครับยายครับเดี๋ยวเสร็จนะอีกสักเดือนหนึงข้างหน้ามานี่จะ
ถึงรางวัลใหญ่ๆนะแม่ยังว่าสิมาอันสร้างซอยเพิ่นนี่ จะสร้างคือกันเอาก็ได้
เอาเอาขึ้นไว้ทึ่ง โอ้ย ยับออกกันก็เจ้าหนนะลูกหันได้ตู้
มาเที่ยวหนึ่งแล้วอันนี้ได้โชคเสียมาได้ทุกคนเลยมาเมื่อนั้น
ตู้ เจ้านะเอาขึ้นไปไว้
ได้กันทุกคนเลยนะคะ
ได้
ได้โชคกันทุกคนนะครับ
สามตัวนะบอกครับ
มารอบก่อนนะครับ
จ้า
บ่ได้จะพูดอยู่นี่เนาะแม่เนาะ
จ้า
เบิ่งซื่อๆ
ปูอยู่นี่
อีแม่
บ่ได้
ไง
ก็บอกอยู่เด้ซัน
ไม่ซื้อ
มากับคนมีโซ่มีลาภอะติ
ได้อันได้ลอตเตอรี่คนละใบสองใบอยู่
ยายบ่เคยเห็นมาเห็นมาพ่อมา
เออ ลอตเตอรี่อีกต่างหากนะผม
จ้า
ผมก็ได้
ใต้ดินก็ได้
ได้จะไปเปล่า
ได้ได้ทั้งราษฎรได้ทั้งรัฐบาล
จ้า
ไม่
มื้อนี้อย่าลืมอีกเด้อมื้อนี้นะ
ถูกไหมล่ะ
ไม่เขา
แล้ว
เราไม่ถูกรัษฎรก็ไม่ถูกรัฐบาลก็ไม่ถูก
เบิ่งซื้อๆไปถ่ายรูปจนซูมหมดละ
มันบ่แตกว่าจะตอนมาเบิ่งแตกบ่
อืมบ่แตกบ่แตกที่ของพี่เห็นเป็นเจ็ดหกเก้าเด้
บ่
อืม
แสดงว่าอันนู้นจุดเขาแล้วเป็นหกเจ็ดสี่แต่ว่าที่เพราะมันแยกออกนิดนึงเป็นห้าเจ็ดสี่ไปออกไอ้ห้าน้อย
ดูน้องตบมือตบมือ
เจ็ดไอ้สี่เจ็ดห้าตรงๆเนาะก็เจ้าพากันกรีดว่าสันหนึ่งลงในเฟซนั่นก็เจ้าว่าอู้ได้สามตัวตรงมันว่า ก็เจ้าก็ได้กันหลายอยู่ ลงเฟซแล้วก็เจ้าเลยได้น้ำมันนะ
คนเขามีดวงเนาะ
พากันกรีดประสานทุกคน
ผมนี่ต้องให้เพิ่นบอกหกตัวผมก็บ่ถือ ชื่อบ่ได้ ชื่อบ่ได้คนบ่มีดวง
แต่ว่าอันมองนั่นว่างดอกไม้ได้ยังหมดจ้ะตรงนั้นว่างได้ไหม
เขาไม่วางกันนะครับเอาวางตรงนี้
ตรงนี้บ่จ้ะ
อันนี้คนเอามาวางไว้ของมันไม่เห็น
เอาเอาทูบเฮ้าหรือเอาทูบเลย
เอาทูบเพิ่นแหละเนาะ
เอาทูบ
อันนี้อันนี้เฮาเพิ่น
เอาทูบไม่หนี
มาถวาย
ครับผมทูบเนี่ยแหละครับ
คือเฮาเอาลูกทูบเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเอามาไว้อยู่แล้ว
ขอสู่ขอลาบอีกเด้อปูเด้อ
เป็นตะสู้อยู่โดดดังพ่อ
ตามเพื่อตัว ให้พาทีเพื่อเดียว
มื้อนี้มีฮอตเลขเล่าได้มื้อนี้ห้าน้อยก็มี
มื้อนี้บ่มีสองอย่างบ่มื้อนี้
มื้อนี้มีสองอย่างเด้อมื้อนี้นะ
โชคก้อนใหญ่
เอาอุ้มไว้แบบนี้ ไปหาจุด
ค่ะ
ถ้าสิไปว่างใส่เราก็มีแต่หมอง
ไปว่านอนนั่นแหละวางกระถางนั่นก็ได้นะ
หาแอบหาแอบจุดกัน
เพิ่นบอกว่าแอบจุดก่อน
โอ้ดังดีครับ
นี่นี่กับไฟเพิ่นเอาไว้อยู่ผ่านนี่
ไฟไหม
จุดผู้ใดเคยได้โชคหัน
หากาไฟไหม้ลากจุดกันเด้อผู้สิบอกตัวดี
ครับทุกทีเขาได้โชคได้ลาบเนาะก็มากลับมาเป็นครั้งที่สองนะครับเดี๋ยวเขาจะจุดนะครับ อีกรอบหนึ่ง นะครับ ขอให้รวยขอให้รวยนะครับ
ให้ถึงลายๆนะสิได้มาสั่งซอยเพิ่น
จ้า
แล้วไปไว้
โอ้ยให้ถึงนะเด้อญาเอ้ยได้มาสามคอยเพิ่นด้วยมันอยากสามอยากสายจะมันอยากคิด จะมันอยากทำบุญ
จ้า
นั่นแหละเอาไว้ข้างๆนะก็ได้
จำปาดงนะครับผมใครเข้ามาแล้วช่วยติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม
อยู่ตรงไหนก็มองเห็นครับตัวเลข
เราก็ช่องโจ้จำปาดงนะครับ ติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ
จักหน่อยมันก็อันนี้แล้ว รอเวลาเดี๋ยวมันก็
เวลาครับใจเย็นๆนะครับ
เจ็ดห้าออก
เออเอออียังล่ะอีนางตัวไหน
จ้า
ฮะ
จ้า
จ้าก่อนเร็วแม่จ้าก่อนจ้าทำก่อนจ้าก่อนเดินมา เดินมาเดินมาหาแม่จ้า มาดูทูบก่อนมาดูทูบหมดก่อนค่อยกลับ มาเร็วๆยางมา
ว่าว่าเขาหุ้มถามครับ แดดฮ้อน
เมื่อนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเลขสิบแปดเปลี่ยนเนี่ยต้องจ้องจนจบ
มือนั่นนะเพิ่นนั่งเฝ้าอยู่นี่เลยสองคนมือนั้นเนาะ
ยันมันเปลี่ยนหลายเทื่อปะ
เมื่อนั้นมันบ่แดดเด้เมื่อนั้น
เมื่อนั้นโอ้อากาศดีขนาด
ลมลมตกบ่แดด
วันนี้แดด
เดี๋ยวพวกเรา
ว่าที่มาตั้งแต่มือหวยที่ออกแล้วบัดนี้คนมาโต๊ะแห้งมัน
สวัสดีครับอยู่กับช่องโจ้จำปาดงนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับกับบรรยากาศอยู่ข้องน้องนาจำปาดงนะครับ นี่การเงียบเงากันนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับอยู่กับช่องโจ้จำปาดงนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ช่วยติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม อยู่ช่องโจ้จำปาดงนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ
นี่ครับขอมานั่งในโฮมเลยครับ
อยู่ช่องโจ้จำปาดงนะครับ
คนนี้คือคนผู้ไหนแทนลุงพลมาอยู่ปะ
กกอกครับเพิ่นไปไว้ก็จะเอาบ้านมา
โอ้ ไปย้ายของ
ย้ายบ้านครับ
จะอยู่ข้างหน้าจำปาดงนะครับผมอยู่ช่องโจ้จำปาดงนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ที่อยู่ด้วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดนะครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ